ก็เป็นภาษาของเพลงนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นภาษาของเพลง พี่น้องที่พี่ที่พี่น้องได้ยินเสียง พี่น้องครับ อืมแต่เพลงแต่กี้ก็ชื่อเพลงอะไรขอแค่มองนะครับ ไปเนบไว้รู้ตอนค่ำมีใจความบารักต้อย บ้านน้องสองชั้นสีสันงามตา บ้านเรานี้มุงด้วยหญ้า หลังคาก็ไม่พ้นห่วงใครเล่านะ เขาจะมารักตัวขอแค่มองน้องพี่น้องครับ อืมแต่เพลงแต่กี้ก็ชื่อเพลงอะไรขอแค่มองนะครับอีกตกตกหลายวันแล้วนะครับพี่น้องแต่ยังไม่อันนั้นสักทีขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่างจิ้งหรีดมันร้องมันมันไม่ใช่ทางรายการเขาใส่ให้นะมันเป็นเสียงสดๆเลยนะครับช่วงนี้ยังหกโมงเช้าอยู่นะครับพี่น้องก็ในหลุมในบ่ออย่างนี้นะมันเป็นต้นไม้ที่เยอะนะครับพี่น้องคน รักคนชื่อต้อยบ้านอยู่ติดกัน บ้านเรามีเพียงรั้วกันมองเห็นกันตกตกหลายวันแล้วนะครับพี่น้องแต่ยังไม่อันนั้นสักทีขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องครับสวัสดีครับบ๊ายบายล้นใจ สี่ห้าวันข้าผ่านนงครานก็ไม่เอาไป คงเห็นเป็นเศษอะไรใครหนอจะมาอาทร อายุก็เข้าครึ่งคนยังหาคู่นอนไม่ได้ สักคน รักคนชื่อต้อยบ้านอยู่ติดกัน บ้านเรามีเพียงรั้วกันมองเห็นกันมองข้ามรั้วแอบรักทูหนูข้างเดียวเรื่อยไป ลองเขียนคำพูดสักสี่ห้าคำก็พูดไม่ออกเพราะจนรักเธอก็รักท่วมท้นน้องหน้ามนคงไม่รู้ตัว ก็ มาถ่ายทำครับที่วงเวียนเล็กนะครับพี่น้องนะครับ รู้ดีว่าพี่ไม่มีปัญญา ไปเน็บไว้รู้ตอนค่ำมีใจความบารักต้อย ไปเน็บไว้รู้ตอนค่ำมีใจความบารักต้อยล้นใจ สี่ห้าวันผ่านน้อง ก็ มาถ่ายทำครับที่วงเวียนเล็กนะครับพี่น้องนะครับ รู้ดีว่าพี่ไม่มีปัญญา ล้นใจ สี่ห้าวันข้าผ่านนงครานก็ไม่เอาไป คงเห็นเป็นเศษอะไรจะแต่งเนื้อทองน้องข้ามาเป็นคู่ขาเวลายามนอน ทั้งจนทั้งไม่ลอยต้องนอนเศร้าใจร้องไห้ ระทม ลองเขียนคำพูดสักสี่ห้าคำมองข้ามรั้วแอบรักทูหนูข้างเดียวเรื่อยไป ลองเขียนคำพูดสักสี่ห้าคำครานก็ไม่เอาไป คงเห็นเป็นเศษอะไรต้องนอนเศร้าใจร้องไห้ ระทม ก็พูดไม่ออกเพราะจน รักเธอก็รักท่วมท้นน้องหน้ามนคงไม่รู้ตัวตกตกหลายวันแล้วนะครับพี่น้องแต่ยังไม่อนันต์สักทีขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอแค่มองนะครับ คือไม่มีอะไรมากไปกว่ามองนะครับเป็นก็เป็นภาษาของเพลงนะครับพี่น้องนะครับเป็นภาษาของเพลงพี่น้องที่พี่ที่พี่น้องได้ยินเสียงใครหนอจะมาอาทร อายุก็เข้าครึ่งคนยังหาคู่นอนไม่ได้ สักครานก็ไม่เอาไป คงเห็นเป็นเศษอะไรต้องนอนเศร้าใจร้องไห้ ระทม ขอแค่มองนะครับ คือไม่มีอะไรมากไปกว่ามองนะครับเป็นก็เป็นภาษาของเพลงนะครับพี่น้องนะครับเป็นภาษาของเพลงพี่น้องที่พี่ที่พี่น้องได้ยินเสียงจิ้งหรีดมันร้องมันมันไม่ใช่ทางรายการเขาใส่ให้นะมันเป็นเสียงสดๆเลยนะครับช่วงนี้ยังหกโมงเช้าอยู่นะครับพี่น้องก็ในหลุมในบ่ออย่างนี้นะมันเป็นต้นไม้ที่เยอะนะครับพี่น้อง ทุกวันหน้ามน อยากพูดอยากบอกพอต้นไม้ที่เยอะนะครับมันจะมีสัตว์ พวกสัตว์อืมอ่าจิ้งหรีดอะไรประมาณนี้ร้องในฟิล์มร้องออกมาก็จะมี จะมีเสียงพวกจิ้งหรีดพวกสัตว์ร้องนะครับพี่น้องทุกวันหน้ามน อยากพูดอยากบอกถ่ายคลิปมาแหละยามเช้าเช้านะครับพี่น้องวันนี้ตอนเดินมาก็มีฝนตกออกมาแล้วกี่ตกตกหลายวันแล้วนะครับพี่น้องแต่ยังไม่อนันต์สักทีขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องครับสวัสดีครับบ๊ายบายเสียงจิ้งหรีดมันร้องมันมันไม่ใช่ทางรายการเขาใส่ให้นะมันเป็นเสียงสดๆเลยนะครับช่วงนี้ยังหกโมงเช้าอยู่นะครับพี่น้องก็ในหลุมในบ่ออย่างนี้นะมันเป็นต้นไม้ที่เยอะนะครับพี่น้อง ขอแค่มองนะครับ คือไม่มีอะไรมากไปกว่ามองนะครับเป็นก็เป็นภาษาของเพลงนะครับพี่น้องนะครับเป็นภาษาของเพลงพี่น้องที่พี่ที่พี่น้องได้ยินเสียงคน รักคนชื่อต้อยบ้านอยู่ติดกัน บ้านเรามีเพียงรั้วกันมองเห็นกัน ขอแค่มองนะครับ คือไม่มีอะไรมากไปกว่ามองนะครับเป็นก็เป็นภาษาของเพลงนะครับพี่น้องนะครับเป็นภาษาของเพลงพี่น้องที่พี่ที่พี่น้องได้ยินเสียงต้องนอนเศร้าใจร้องไห้ ระทม ลองเขียนคำพูดสักสี่ห้าคำตกตกหลายวันแล้วนะครับพี่น้องแต่ยังไม่อนันต์สักทีขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกวันหน้ามน อยากพูดอยากบอกต้องนอนเศร้าใจร้องไห้ ระทม ลองเขียนคำพูดสักสี่ห้าคำถ่ายคลิปอะไรยามเช้าๆนะครับพี่น้องวันนี้ตอนเดินมาก็มีฝนตกออกมาแล้ว ก็ มาถ่ายทำนะครับที่วงเวียนเล็กนะครับพี่น้องนะครับ รู้ดีว่าพี่ไม่มีปัญญา จะแต่งเนื้อทองน้องข้ามาเป็นคู่ค้าเวลายามนอน ทั้งจนทั้งไม่ลอยต้องนอนเศร้าใจร้องไห้ ระทม ลองเขียนคำพูดสักสี่ห้าคำ ขอแค่มองนะครับ คือไม่มีอะไรมากไปกว่ามองนะครับ เป็นก็เป็นภาษาของเพลงนะครับพี่น้องนะครับเป็นภาษาของเพลงพี่น้องที่พี่ที่พี่น้องได้ยินเสียงจะแต่งเนื้อทองน้องข้ามาเป็นคู่ค้าเวลายามนอน ทั้งจนทั้งไม่หลอกก็พูดไม่ออกเพราะจน รักเธอก็รักท่วมท้นน้องหน้ามนคงไม่รู้ตัวล้นใจ สี่ห้าวันข้าผ่านนงครานก็ไม่เอาไป คงเห็นเป็นเศษอะไรใครหนอจะมาอาทร อายุก็เข้าครึ่งคนยังหาคู่นอนไม่ได้ สักอย่างจิ้งหรีดมันร้องมันมันไม่ใช่ทางรายการเขาใส่ให้นะมันเป็นเสียงสดๆเลยนะครับช่วงนี้ยังหกโมงเช้าอยู่นะครับพี่น้องก็ในหลุมในบ่ออย่างนี้นะมันเป็นต้นไม้ที่เยอะนะครับพี่น้อง ต้องนอนเศร้าใจร้องไห้ ระทม ลองเขียนคำพูดสักสี่ห้าคำไปเน็บไว้รู้ตอนค่ำมีใจความบารักต้อยพอต้นไม้ที่เยอะนะครับมันจะมีสัตว์ พวกสัตว์อืมอ่าจิ้งหรีดอะไรประมาณนี้ร้องในฟิล์มร้องออกมาก็จะมี จะมีเสียงพวกจิ้งหรีดพวกสัตว์ร้องนะครับพี่น้องทุกวันหน้ามน อยากพูดอยากบอกจะแต่งเนื้อทองน้องข้ามาเป็นคู่ค้าเวลายามนอน ทั้งจนทั้งไม่หลอกคน รักคนชื่อต้อยบ้านอยู่ติดกัน บ้านเรามีเพียงรั้วกันมองเห็นกันข้าก็ไม่พ้นห่วงใครเล่านะ เขาจะมารักตัวขอแค่มองอย่างจิ้งหรีดมันร้องมันมันไม่ใช่ทางรายการเขาใส่ให้นะมันเป็นเสียงสดๆเลยนะครับช่วงนี้ยังหกโมงเช้าอยู่นะครับพี่น้องก็ในหลุมในบ่ออย่างนี้นะมันเป็นต้นไม้ที่เยอะนะครับพี่น้อง ก็ มาถ่ายทำนะครับที่วงเวียนเล็กนะครับพี่น้องนะครับ รู้ดีว่าพี่ไม่มีปัญญา ที่ตกตกหลายวันแล้วนะครับพี่น้องแต่ยังไม่อนันต์สักทีขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องครับสวัสดีครับบ๊ายบายล้นใจ สี่ห้าวันข้าผ่านนงพรานก็ไม่เอาไป คงเห็นเป็นเศษอะไร ขอแค่มองนะครับ คือไม่มีอะไรมากไปกว่ามองนะครับ เป็นก็เป็นภาษาของเพลงนะครับพี่น้องนะครับเป็นภาษาของเพลงพี่น้องที่พี่ที่พี่น้องได้ยินเสียงทุกวันหน้ามน อยากพูดอยากบอกข้ามรั้วแอบรักทูหนูข้างเดียวเรื่อยไป ลองเขียนคำพูดสักสี่ห้าคำคุณ รักคนชื่อต้อยบ้านอยู่ติดกัน บ้านเรามีเพียงรั้วกันมองเห็นกันล้นใจ สี่ห้าวันข้าผ่านนงพรานก็ไม่เอาไป คงเห็นเป็นเศษอะไรคุณ รักคนชื่อต้อยบ้านอยู่ติดกัน บ้านเรามีเพียงรั้วกันมองเห็น